เรื่องของการเมืองก็ยังคงต้องจับตามองหลังจากที่กรธ.มีการพิจารณากฎหมายลูกการเลือกตั้งสสและมีข้อหนึ่งที่ออกมาบอกว่าผู้สมัครสสแบบเขตเนี่ยจับสลากได้เบอร์เอานะไม่ต้องอิงหมายเลขพรรคนะครับเรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของแต่ละฝากแต่ละฝั่งโดยเฉพาะพรรคการเมืองแต่ว่าอาจารย์มีชัยเมื่อวานโอ้ใช้คำพูดในการอธิบาย
ค่ะ อืม
ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันนะบอกว่าสสจะได้ไม่ต้องเป็นบริวารให้พรรคการเมืองเออ
อา เออ จะได้ไม่มีปัญหาเอาคนขับรถ
ครับ
เอาคนที่อยู่
เอาเสา
เอาเสาไฟฟ้ามาลงสมัครสส
เอาเสาโทรเลขมาลงสมัครเออนะฮะก็กลายเป็นคำเปรียบเปรยที่อาจารย์มีชัยพูดเมื่อวานนี้นะฮะ
อา ใช่ค่ะ ส่วนบรรดาสมาชิกพรรคการเมืองต่างๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ แสดงความไม่เห็นด้วยออกมานะคะ บอกว่าจะทำให้เกิดความสับสนความยุ่งยากจำยากประชาชนสมัยก่อน
ครับ อืม
เข้าคูหาเนี่ย จำเฉพาะเบอร์พรรคเนี่ยก็เข้าไปได้แล้ว
อืม
เลือกตั้งได้แล้ว
แต่ก็แต่กรธ.บอกว่าอยากให้จำคนมากกว่านะฮะอยากให้เลือกคนมากกว่าเลือกพรรคอ่ะฟังเหตุฟังผลของทั้งสองฝั่งสองฝั่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะเหตุผลจากนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
ยืนยันบอกว่าระบบใหม่ที่จะนำมาใช้กับการเลือกตั้งที่มีขึ้น ไม่ใช่เรื่องใหม่ หลังจากที่กรธนั้นพิจารณาแล้วเห็นว่าสามารถป้องกันการทุจริตได้ และก็ให้ความสำคัญกับผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต ควบคู่ไปกับพรรคการเมืองที่ไม่ใช่เอาใครมาลงสมัครก็ได้แต่ยอมรับว่าการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งหน้าจะเปลี่ยนไป ส่วนตัวยืนยันว่ายังมั่นใจว่าประชาชนจะไม่สับสนกับการลงคะแนนและกติกาที่เปลี่ยนแปลง ที่บอกว่าอยากจะให้ใส่ใจกับตัวผู้ที่สมัครมากขึ้น เพราะว่าพอเบอร์เปลี่ยนไปเบอร์มีจำนวนมากขึ้นจะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมองนโยบายของคนคนนั้นเป็นหลัก
ครับ อืม
และเข้าไปในคูหาก็หาชื่อคนนี้แหละที่เราฟังนโยบายมาแล้วก็กาเลือกคนนั้น
เออ ครับ และคนคนนี้ก็จะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะแล้วก็อาจารย์มีชัยบอกว่าเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้มีแต่พูดถึงเรื่องความเคยชินแต่การปฏิรูปใช้ความเคยชินไม่ได้หากกลับไปใช้เบอร์เดียวทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเลือกกันโดยไม่รู้ว่าเลือกใครก็ดูแต่พรรคอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากนี้นายมีชัยบอกว่ายังเปิดช่องไว้ด้วยนะคะ บอกว่ากรธ.พร้อมจะนำความคิดเห็นที่แตกต่างมาประกอบการพิจารณา
อืม
เพียงแต่ขณะนี้เห็นว่าเหตุผลที่พรรคการเมืองยกมาทั้งหมดที่บอกว่าจำยากยุ่งยาก
ครับ
มีน้ำหนักไม่พอ อาจารย์มีชัยบอกแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ตัวแทนจากพรรคการเมืองทั้งขนาดใหญ่จนถึงขนาดกลางออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงกรณีที่ใครที่จะลงสมัครจะต้องจับฉลากเพื่อที่จะมีเบอร์เป็นของตัวเอง บอกว่าเป็นห่วงว่าจะเกิดความยุ่งยากสับสนให้กับประชาชนที่จะมาใช้สิทธิ์ ซึ่งนายชูศักดิ์สิรินิลประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยบอกว่าถึงแม้ระบบการเลือกตั้งใหม่จะมีบัตรใบเดียวก็ต้องนำคะแนนมาคำนวณบัญชีรายชื่อของพรรคอยู่ดี ที่น่าวิตกก็คือผู้สมัครในจังหวัดที่มีหลายเขตนะคะ ซึ่งบางจังหวัดที่มี ห้า เขต ผู้สมัครแต่ละเขตอาจจะได้หมายเลขไม่ตรงกัน ก็จะยิ่งสร้างความสับสนไปใหญ่ พรรคเดียวกันเขตหนึ่งอาจจะได้เบอร์ ยี่สิบห้า
ครับ
พรรคเดียวกันเขตสองอาจจะได้เบอร์ สามสิบหก
อืม
อาจจะทำให้เกิดความสับสนนะคะ
ครับ
เช่นเดียวกับนายสาธิตปิตุเตชะเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่าการร่างกฎหมายแบบนี้จะทำให้เกิดบัตรเสียเป็นจำนวนมากเพราะว่าประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่ไม่เข้าใจระบบจะเกิดความสับสนและก็ไม่เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาซื้อเสียงได้จริงเพราะเมื่อเขตมีขนาดเล็กพรรคการเมืองก็สามารถทุ่มเงินไปซื้อเสียงได้ง่ายๆผิดกับพรรคเดียวเบอร์เดียวที่เป็นเขตเลือกตั้งใหญ่ซึ่งซื้อเสียงได้ยากกว่าค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นก็คือนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาบอกว่าเป็นการยกร่างจากความรู้สึกที่ต้องการกำจัดพรรคการเมืองหนึ่งมาเป็นตัวตั้งในการเขียนกฎหมายทำให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นในการหาเสียงเช่นเดียวกับนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลหัวหน้าพรรคชาติพัฒนายอมรับหากว่าเขียนให้ใช้ระบบนี้จะสร้างปัญหาให้กับพรรคการเมืองและก็ประชาชนเป็นอย่างมากพร้อมตั้งคำถามกลับไปที่กรธ.ด้วยบอกว่าสรุปแล้วต้องการให้พรรคการเมืองหรือว่าตัวบุคคลมีความเข้มแข็งกันแน่เรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะกรธ.บอกว่าอยากให้พรรคการเมืองเข้มแข็งก็เลยมี
ครับ ครับ
primary vote
อือฮึ
แต่ทีนี้บอกว่าอยากให้ตัวบุคคลเข้มแข็งก็ไปปรากฏอยู่ในเรื่องของการที่ผู้สมัครเนี่ยจะต้องจับฉลากเพื่อที่จะหาเบอร์ของตัวเอง
อืม ก็คือกรธ.พยายามกำหนดคุณสมบัติสสให้เข้มข้นขึ้นไงนะครับ
อืม
อ่ะ ส่วนความคิดเห็นคนอื่นนะ คุณมาร์คอภิสิทธิ์ชงใช้ชื่อผู้สมัครแล้วก็โลโก้พรรคประกอบด้วยนะฮะ
อืม
ส่วนทางด้านของหลายต่อหลายคนสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ก็เหน็บกรธ.เป็นไบโพล่า นะฮะ ส่วนทางด้านหัวหน้าพรรคชาติพัฒนานายแพทย์วรรณรัตน์นะครับ ก็บอกว่าเชื่อใช้เบอร์เดียวกันแบบเดิมดีกว่านะครับ อ่ะ หลายความคิดความเห็นเหลือเกินนะครับ
ค่ะ